สวัสดีครับ ในตอนที่แล้วผมได้บ่มเชื้อเห็ดฟางไว้ ผ่านมาแล้ว สาม วัน สาม คืน วันนี้ผมจะมาทำการตัดใยครับ เหมือนเช่นเคยครับ ก่อนที่จะเข้าไปทำการตัดใย ต้องเปิดประตูและรูระบายอากาศออก เพื่อระบายอากาศเสียออกก่อนครับ ต้องเปิดประตูและรูระบายอากาศไว้สักหนึ่งชั่วโมงก่อน ถึงจะเข้าไปภายในโรงเรือนได้นะครับ เพราะข้างในมีแต่อากาศเสีย แล้วถ้าเราเข้าไปเลย อันตรายถึงชีวิตเลยนะครับ และผมขอยกตัวอย่างอีกครั้งนะครับ เพื่อเป็นอุทาหรณ์ ว่าที่เคยตกเป็นข่าวดังในทีวี ว่าเสียชีวิตภายในโรงเรือนเห็ดฟาง เป็นเพราะว่าเข้าไปในขั้นตอนที่บ่มเชื้อเห็ดฟางไว้แบบนี้แหละครับ โดยไม่ระบายอากาศออกก่อน เพราะในช่วงที่เราบ่มเชื้อเห็ดฟางไว้ จะทำให้ภายในโรงเรือนมีแต่อากาศเสีย เพราะฉะนั้นแล้ว ก่อนที่เราจะเข้าไปทำการตัดใย หรือเข้าไปดูเส้นใยเห็ดฟาง เราต้องเปิดประตูและรูระบายอากาศไว้ก่อนนะครับ โรงเรือนขนาด สามคูณเจ็ด เมตรของผมโรงนี้ มีแค่รูระบายอากาศตรงจั่วหน้าหลัง ฝั่งละสองรูครับ เปิดออกให้หมดทั้งสองฝั่งเลย ระหว่างที่เปิดระบายอากาศไว้ ผมจะพาทุกท่านมาดูเห็ดฟางที่ผมเพาะไว้แล้วครับ ซึ่งโรงเรือนนี้ก็เป็นโรงเรือนขนาด สามคูณเจ็ด เมตรเหมือนกัน และใช้วิธีการเพาะแบบเดียวกันครับ เห็ดฟางชุดนี้เริ่มจับเม็ดหลังจากตัดใยไปได้ หก วันครับ เพราะในฤดูร้อน เห็ดฟางจะออกช้า และเห็ดฟางที่ใช้เชื้อหนุ่มจะทยอยออกแบบนี้แหละครับ อาจจะไม่ได้ภาพที่สวยงาม แต่ให้ดูกันตอนเก็บผลผลิตครับ พอเปิดระบายอากาศไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงแล้ว ก็เข้าไปดูใยเห็ดฟางกันเลยครับ ใยเห็ดก็ฟูหนาพอสมควรครับ แต่ก็ไม่ถือว่าหนามาก ผมถือว่าเป็นเรื่องปกติครับ เพราะในการบ่มเชื้อเห็ดฟางไว้แต่ละรอบ ใยเห็ดฟางจะออกไม่เหมือนกัน บางรอบก็อาจจะมีใยที่ฟูหนา บางรอบก็อาจจะมีใยที่ไม่ค่อยฟูหนามากแบบนี้ หรือบางรอบอาจจะมองไม่เห็นใยเห็ดเลย แต่ที่ผมกล่าวมาทั้งหมด ไม่มีผลต่อการเกิดดอกของเห็ดฟางเลยครับ เพราะใยเห็ดฟางไม่ได้เป็นตัวชี้วัดว่าเห็ดฟางจะออกหรือไม่ออก การดูแลรักษาและการระบายอากาศที่ดีต่างหากล่ะครับ ที่จะเป็นตัวชี้วัด ที่ผมกล้ายืนยันแบบนี้ เป็นเพราะว่าผมเคยเจอมาทั้งหมดแล้วครับ ต่อให้มีใยเห็ดที่ฟูหนา หรือมองไม่เห็นใยเห็ดเลย ยังไงเห็ดก็ออกอยู่ดีครับ แต่สิ่งที่สำคัญในการเพาะเห็ดฟางฤดูร้อนนี้ คือการตัดใยและการระบายอากาศครับ ติดตามดูให้จบนะครับ ว่าในฤดูร้อนนี้ ผมจะตัดใยยังไง และระบายอากาศแบบไหน มาเริ่มทำการตัดใยกันเลยครับ ผมจะใช้น้ำจากสายยางในการตัดใย และน้ำที่ใช้เป็นน้ำประปาจากหมู่บ้าน ไม่มีสารเคมีอะไรครับ สำหรับการตัดใยในฤดูร้อน ต้องใช้น้ำในการตัดใยให้เยอะเลยนะครับ เพราะในฤดูร้อนหน้าชั้นเพาะจะแห้งไว หลังจากที่เราตัดใยไปไม่เกิน สามถึงสี่ วัน หน้าชั้นเพาะก็จะแห้งแล้วครับ เพราะฉะนั้นแล้วต้องใช้น้ำในการตัดใยให้เยอะเลยนะครับ กะว่าให้หยดใต้ชั้นเลย และหลังจากที่เราตัดใยไป เราต้องให้ความชื้นอีกหลายครั้งเลยครับ กว่าเห็ดฟางจะออก เพราะในฤดูร้อนเห็ดฟางจะออกช้า และหน้าชั้นเพาะจะแห้งไว ต้องใช้น้ำในการตัดใยให้เปียกชุ่มไว้จนถึงใต้ชั้นทุกชั้นเลยครับ แล้วพอเราดูแลรักษาให้ถูกวิธี ยังไงเห็ดฟางก็ออกมาอยู่ดีครับ ถึงจะออกช้า แต่ยังไงก็จะออกมา แต่อีกอย่างหนึ่งที่ต้องปรับเปลี่ยนและทำควบคู่กันไปในฤดูร้อนนี้ ก็คือการระบายอากาศครับ ส่วนจะปรับเปลี่ยนแบบไหน เดี๋ยวค่อยมาดูกันตอนตัดใยเสร็จนะครับ เพราะในฤดูร้อนนี้ถ้าระบายอากาศไม่ดี ก็จะเกิดปัญหาเรื่องการเกิดเห็ดโคนน้อยครับ ประมาณนี้ครับ จากนั้นก็เอาน้ำผสมกับฮอร์โมนไปฉีดพ่นให้ทั่วทุกชั้น ฮอร์โมนอันนี้เป็นฮอร์โมนที่ผมทำขึ้นมาเอง สำหรับท่านใดที่เข้ามาใหม่ ให้ย้อนกลับไปดูวิธีการทำฮอร์โมนของผมในคลิปก่อนๆได้เลยนะครับ ผมจะใช้ฮอร์โมนประมาณครึ่งแก้ว ต่อน้ำสิบลิตรครับ แต่สำหรับท่านใดจะใส่ให้เยอะกว่านี้ก็ได้นะครับ เพราะอัตราส่วนการใช้ฮอร์โมนตัวนี้ ฮอร์โมนหนึ่งแก้ว ต่อน้ำ สิบห้าถึงยี่สิบ ลิตรครับ พอผสมเสร็จแล้วก็นำไปฉีดพ่นให้ทั่วทุกชั้นเลยครับ ประมาณนี้ครับ สำหรับพื้นโรงเรือนในฤดูร้อนนี้ต้องเติมความชื้นอย่าให้ขาดนะครับ พอฉีดพ่นฮอร์โมนเสร็จก็เปิดประตูทิ้งไว้อย่างน้อยสักครึ่งชั่วโมงก่อน เพื่อให้อากาศดีได้เข้าไปทดแทนอากาศเสียให้มากที่สุด พอได้เวลาสมควรแล้ว ก็ปิดประตูโรงเรือนหน้าหลังเลยครับ ส่วนรูระบายอากาศให้เปิดทิ้งไว้ตลอดเวลา เพราะเห็ดฟางต้องการอากาศในการเกิดดอก จากนี้ไปผมก็จะมาเปิดประตูเพื่อระบายอากาศวันละสามครั้ง คือตอนเช้า ตอนบ่าย และก็ตอนเย็น ครั้งละประมาณหนึ่งชั่วโมงครับ และผมจะไม่ควบคุมอุณหภูมิ เพราะผมเชื่อว่าผมจะไม่สามารถไปควบคุมอุณหภูมิได้อยู่แล้วครับ แต่ผมจะใช้หลักการที่ว่าทำให้อุณหภูมิภายในโรงเรือนสมดุลกับอุณหภูมิภายนอกครับ แล้วเห็ดฟางที่เราเพาะไว้ก็จะออกมาเอง และอีกวิธีหนึ่งที่จะช่วยทำให้อุณหภูมิภายในโรงเรือนกับภายนอกสมดุลกัน ก็คือการแง้มประตูไว้แบบนี้เลยครับ แต่ให้แง้มไว้แบบนี้เฉพาะตอนกลางวันนะครับ ถ้าวันไหนร้อนมาก ก็อาจจะแง้มให้กว้างกว่านี้สักหน่อย และถ้ารู้สึกว่าภายในโรงเรือนยังมีความร้อนสูงอยู่ ให้เจาะรูระบายอากาศด้านข้างแบบนี้ด้วยครับ แต่รูระบายอากาศด้านข้าง ให้เปิดไว้เฉพาะตอนกลางวัน สำหรับตอนกลางคืนให้ปิดไว้ ให้เหลือแต่รูระบายอากาศตรงจั่วหน้าหลังครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์และกดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ เพื่อผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไป สวัสดีครับ